สวัสดีครับเพื่อนๆมิตรรักแฟนชมครับ นำเพื่อนๆมิตรรักแฟนชมมาที่เส้นวงแหวนรอบเมืองนครราชสีมา หรือว่าทางหลวงแผ่นดินหมายเลข 290 นะครับ เป็นทางหลวงแผ่นดินที่มีลักษณะเป็นวงแหวนรอบเมือง จังหวัดนครราชสีมานะครับ เพื่อหลีกเลี่ยงปัญหาการจราจรในเขตตัวเมือง แนวถนนวงแหวนรอบเมืองนครราชสีมานะครับ เป็นการศึกษาและก็ตัดใหม่ทั้งหมด ระยะทางรวมประมาณ 100 กับอีก 10 กิโลเมตรนะครับ ถนนวงแหวนรอบเมืองนครราชสีมา แบ่งออกเป็น 7 ช่วงได้แก่ช่วง A B C D E F และ G นะครับ และที่ผมกำลังถ่ายคลิปอยู่ขณะนี้คือช่วง F นะครับ เส้นทางเริ่มจากทางหลวงหมายเลข 224 บริเวณตำบลหนองบัวศาลา อำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมาครับ ผ่านสวนสัตว์นครราชสีมาไปบรรจบทางหลวงหมายเลข 204 บริเวณตำบลชัยมงคล อำเภอเมืองนครราชสีมาครับ ระยะทางประมาณ 14 กิโลเมตร แล้วก็ส่วนนี้นั้นเปิดให้ใช้ตั้งแต่ปี 2562 แล้วนะครับ ทางหลวงหมายเลข 290 นั้นรถน้อยนะครับ เป็นเส้นรอบเมืองนครราชสีมา เชื่อมต่อไปกับมอเตอร์เวย์ครับ คลิปนี้นั้นผมก็กำลังจะเดินทางไปขึ้นมอเตอร์เวย์ที่ด่านขามทะเลสอนะครับ เดินทางจากจังหวัดศรีสะเกษนะครับ มา ตามทางหลวงหมายเลข 226 ครับ แล้วก็เข้าที่หมายเลข 224 มาขึ้นที่ 290 เพื่อที่จะขึ้นมอเตอร์เวย์ที่ขามทะเลสอ แล้วก็ ไปสิ้นสุดนะครับที่ปากช่อง ซึ่งมอเตอร์เวย์ก็ทดลองให้ใช้ตั้งแต่ปลายปี 2566 นะครับ วันนี้ก็มาสำรวจเส้นทางนะครับ หลีกเลี่ยงการจราจรที่ติดขัดของหมายเลข 24 แล้วก็ถนนมิตรภาพในบางส่วนนะครับ ผ่านมา อัปเดตทางหลวงหมายเลข 290 ให้ทุกท่านได้รับชมด้วยนะครับ ช่วงที่อยู่ขณะนี้น่าจะเป็นช่วง G นะครับตัดกับทางหลวงแผ่นดินหมายเลข2ที่กิโลเมตร126บริเวณตำบลนากลางอำเภอสูงเนิน ก็จะไปบรรจบกับทางหลวงหมายเลข304ครับถนน นครราชสีมากบินบุรีนะครับหรือว่าเรียกว่าถนนสืบสิริในช่วงนี้นะครับ ตัดกับช่วง F ที่ตำบลชัยมงคลเมื่อสักครู่นะครับระยะทาง จากช่วง ตัดกับช่วง F นะครับของช่วง G ระยะทาง17กิโลเมตรในช่วงนี้นะครับเป็นช่วงแรกของโครงการก่อสร้างถนนวงแหวนรอบเมือง นครราชสีมา เปิดให้ใช้ตั้งแต่ปีพ.ศ. 2549 แล้วนะครับโดยเริ่มแรกเป็นถนน2ช่องจราจรและปัจจุบันนี้ก็เป็น4ช่องจราจรแล้วนะครับเปิดให้ใช้4ช่องจราจรตั้งแต่ปีพ.ศ. 2562 ครับบรรยากาศเหมือนวิ่งอยู่บน มอเตอร์เวย์อย่างไงอย่างนั้นเพราะว่าไม่มีไฟแดงครับ บริเวณแยกก็จะทำสะพานข้ามนะครับสำหรับทางหลวงหมายเลข290อนาคตนั้น คาดว่าจะเป็นถนนที่ได้รับความนิยมในการวิ่งอีกเส้นหนึ่งนะครับ ไม่ต้องเข้าเมืองนครราชสีมาครับไม่มีไฟแดงเนื่องจากว่าแยกต่างๆนั้นก็สร้างสะพานข้ามไปหมดแล้วนะครับ ถ้าเกิดมีรั้วกั้นเนี่ยเป็นมอเตอร์เวย์ได้เลยนะครับ สำหรับทางหลวงหมายเลข290ครับ บริเวณข้างหน้านะครับจะเป็นบริเวณที่ตัดกับ ถนนมิตรภาพจะมีป้ายสีเขียวๆบอกว่าเลี้ยวซ้ายไปสระบุรี ก็จะไปขึ้นถนนมิตรภาพได้นะครับช่วงบริเวณ ติดกับรอยต่อของอำเภอสีคิ้วนะครับแต่ตรงนี้เราจะไม่ไปนะครับเราจะมุ่งหน้าไปที่ อำเภอขามทะเลสอนะครับ ขณะนี้นะครับเราได้ขึ้นสะพานข้ามแยกของ ถนนมิตรภาพนะครับเพื่อที่จะมุ่งหน้าไปที่ด่านมอเตอร์เวย์ทางหลวงพิเศษระหว่างเมืองหมายเลข 6 นครราชสีมาบางปะอินนะครับซึ่งเขาเปิดให้ใช้ตั้งแต่ปี 2566 นะครับเมื่อวันที่ 28 ธันวาคม 2566 เปิดให้ใช้บางช่วงประมาณ 80 กิโลเมตรจากขามทะเลสอจนถึงปากช่องนะครับ เส้นวงแหวนรอบเมืองนครราชสีมานะครับเป็นถนนที่ตรง แล้วก็เป็นถนนใหม่ที่เรียบเนียนนะครับเพื่อนๆผ่านไปนั้นระวังหลับในด้วยนะครับบรรยากาศเหมือนเราวิ่งอยู่บนมอเตอร์เวย์อย่างไงอย่างนั้นนะครับเพราะว่ารถน้อย ไฟแดงน้อยนะครับแยกน้อยแต่ละแยกก็อย่างที่เรียนไปเมื่อสักครู่ว่าเขาทำสะพานข้ามเกือบหมดแล้วนะครับ อย่างวันนี้มาก็แค่มีรถผมแค่คันเดียวในการสัญจรถนนเส้นนี้นะครับ หญ้าข้างทางนั้นขึ้นรกบ้างเพราะว่ายังไม่มีการตัดยังไม่มีการบำรุงนะครับถ้าเขาตัดแล้วก็ซ่อมบำรุง ก็จะสวยกว่านี้มากนะครับสองข้างทาง เกษตรกรเขาก็จะปลูกมันสำปะหลังครับ เป็นพื้นที่สีเขียวให้เราได้ผ่อนคลายสายตาได้จากการ ขับรถนะครับ พื้นถนนของทางหลวงหมายเลข290นั้นเป็นพื้นคอนกรีต ตลอดเส้นทาง นะฮะ ไม่ค่อยผ่านบ้านเรือนผู้คนเท่าไหร่ครับไม่มีปั๊มน้ำมันนะฮะ เพื่อนๆผ่านมาก็ ต้องเติมน้ำมันเข้ามาก่อนนะแล้วก็ขึ้นไปมอเตอร์เวย์ช่วงนี้ก็ไม่มีปั๊มเช่นเดียวกันนะครับ จะต้องมีน้ำมันระดับหนึ่งอ่ะก่อนเข้ามาวิ่งนะครับแล้วก็ระวังสัตว์ข้ามถนนด้วย เช่นหมาวัวหรือว่าควายนะครับแต่ควายก็หายากแล้วส่วนมากก็จะเป็นวัวนะครับสัตว์เลี้ยงของชาวบ้านบางทีมันเชือกขาดหลุดมาก็อาจจะเกิดอุบัติเหตุได้ถ้ามาด้วยความเร็วแล้วเบรกไม่อยู่ครับ เพราะว่าถนนนั้นตรงดิ่งรถน้อย ก็จะใช้ความเร็วได้ในปริมาณที่สูง ที่สำคัญนะครับเส้นนี้ยังไม่มีกล้องจับความเร็วด้วย แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็จะต้องขับรถด้วยความไม่ประมาทนะครับ ขอให้เพื่อนๆนั้นเดินทางโดยสวัสดิภาพนะครับวันนี้วันที่ 16 เมษายน 2567 ครับส่วนคลิปนี้นั้นถ่ายเมื่อวานครับถ่ายวันที่ 15 เมษายน 2567 ก็เป็นเทศกาลที่ทุกท่าน เดินทางจากบ้านเข้ากรุงเทพมหานครนะครับหลังจากไปหยุดพักผ่อนกันในช่วงวันสงกรานต์นะครับรัฐบาลก็ประกาศหยุดให้ตั้งแต่วันที่ 12 จนถึงวันที่ 16 ตอนนี้ก็เริ่มเห็นป้ายแนะนำแล้วนะครับว่าตรงไปนั้นเป็น ทางหลวงพิเศษระหว่างเมืองมอเตอร์เวย์หมายเลข 6 ครับ แน่นอนว่าทางหลวงพิเศษระหว่างเมืองหมายเลข 6 เมื่อเปิดให้ใช้เต็มรูปแบบครับ ทางหลวงหมายเลข 290 ก็จะเป็นเส้นหนึ่งที่รองรับ นะครับรถที่จะออกมาจาก ทางหลวงพิเศษระหว่างเมือง หมายเลข 6 หรือว่ามอเตอร์เวย์บางปะอินนครราชสีมาครับ นี่นะครับพอเจอทางแยกก็มีสะพานขึ้นอีกแล้วนะครับสำหรับเส้นวงแหวนรอบเมืองนครราชสีมาครับ ย้อนกลับมาถึงทางหลวงพิเศษระหว่างเมืองหมายเลข 6 ครับ หากเพื่อนๆนะครับอีสานใต้ลงที่ ด่านขามทะเลสอครับ จากนั้นครับเลี้ยวขวามาตามทางหลวงหมายเลข 290 ครับก็จะไปเชื่อมต่อกับจังหวัดบุรีรัมย์เลยนะครับสำหรับทางหลวงหมายเลข 290 จะนำเพื่อนๆนั้นไปลงที่ อำเภอเฉลิมพระเกียรติเชื่อมกับ ทางหลวงหมายเลข 226 นะครับอุบลราชธานีนครราชสีมาหรือว่านครราชสีมาอุบลราชธานี โดยที่ไม่ต้องผ่านเมืองโคราชอ้อมหน่อยนะครับแต่ว่าได้ความสะดวกถนนสี่เลนแล้วก็รถน้อยนะครับ ขณะนี้ผมจะนำเพื่อนๆนั้นเข้าไปที่ถนนมอเตอร์เวย์หมายเลข 6 แล้วคลิปต่อไปครับก็จะเป็นคลิปที่เดินทางบนถนนมอเตอร์เวย์ช่วงด่านขามทะเลสอมุ่งหน้าไปที่อำเภอปากช่องนะครับเรามาดูว่าวันที่ 15 เมษายนนั้น มอเตอร์เวย์ที่ทดลองให้ใช้มีรถเยอะ มากน้อยแค่ไหนการจราจรเป็นอย่างไรครับ แล้วพบกันที่ถนนมอเตอร์เวย์นะครับมอเตอร์เวย์ก็ขึ้นได้เฉพาะรถ4ล้อนะครับรถเก๋งกับรถกระบะรถบรรทุกมอเตอร์ไซค์3ล้อนั้นยังขึ้นไม่ได้นะครับรถไถก็ขึ้นไม่ได้นะ สำหรับคลิปนี้จะต้องลาเพื่อนๆไปแต่เพียงเท่านี้นะครับตอนนี้ผมกำลังเข้าไปที่ด่านขามทะเลสอแล้วครับแล้วพบกันใหม่บนมอเตอร์เวย์นะครับสำหรับคลิปหน้า คลิปนี้ลาไปแต่เพียงเท่านี้สวัสดีครับ